สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha ดอทคอม นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ในเรื่องของผมค่ะ เนื่องจากว่าวันก่อนเนี่ยทาง Lolane ได้เชิญพี่ไปออกงาน ไปร่วมงานกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Lolane ใครบ้างไม่รู้จัก Lolane คะเขาเรียกว่าจะเป็นตัวหมักผมที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งในท้องตลาดเลยที่ว่าราคาย่อมเยาและคุณภาพดีมากๆนั่นเองนะคะ ซึ่ง Lolane เนี่ยตอนนี้ได้ออกลายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ได้เชิญพี่เข้าไปในงานเปิดตัวนั่นเองค่ะ ก็เลยเอาออกมารีวิวบอกเล่า เก้าสิบ ให้น้องๆ พร้อมกับแจกให้ด้วยค่ะวันนี้ ห้า รางวัลนะคะ เรามาดูกันว่าตัวหลักใหญ่เด่นๆของ Lolane ที่น่าสนใจในล็อตใหม่ที่ออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะคะ เนื่องจากว่า Lolane ออกมาใหม่พร้อมกับสโลแกนว่าเพราะความสวยของผู้หญิง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเส้นผม เป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าร้านทำผมทำไม เราจะต้องทำทรงนู้นทำทรงนี้ทำไม เนื่องจากว่า ผมเนี่ยเป็นส่วนประกอบประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ทำให้บุคลิกเราเนี่ยดูสวยงามหรือว่าจะดูแย่ดูสกปรกรกรุงรังนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Lolane ก็จะมีตัวออกมาใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้รับรางวัลเขาเรียกว่า Best ของ สองพันสิบสี่ เลยค่ะ เรียกว่าเป็นได้รับรางวัลของ อ่า Marie Claire นะคะ ใช่ ของ Marie Claire ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มค่ะ เซรั่มที่เป็น hyaluronic acid คำว่า hyaluronic acid คือเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื่นทันทีนั่นเองนะคะ แล้วก็กักเก็บน้ำในเส้นผม กักเก็บความชุ่มชื่นให้เรา ลักษณะจะเป็นเซรั่มแบบนี้ค่ะ เนื้อใสมากนะคะ เวลาใช้เราก็ถูวนนะคะ แล้วก็นวดไปบนเส้นผมของเราได้เลยแบบนี้นะคะ อ่า กลิ่นหอมมากเลยแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่แบบว่าเด่นมากแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเลิศอะสำหรับแบบผู้หญิงอย่างเราแบบบางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้สระผมทุกวันใช่ไหมแล้วบางทีแบบผมมันแล้วก็อยากจะปกปิดไอ้ความมันบนผมเราเนี่ยตอนนี้เขาออกมาเนี่ยค่ะเป็นซีคูนะคะเป็น dry shampoo เขาเรียกว่า แชมพูแห้งอะคือสามารถที่จะเขย่าแล้วก็สเปรย์ไปได้เลยแบบวันที่เราไม่ได้สระผมแบบมันจะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยลดความมันลงแล้วแบบทำให้ผมมันไม่เป็นกีบอะมันดูแบบเฮ้ยโอเคมากเลยอะแล้วก็แบบว่าชีวิตดีอะพี่ว่านะสำหรับเฮ้ยแต่ไม่ได้แนะนำให้ไม่สระผมนะยังคงให้สระผมนะแต่แบบ เผื่อบางทีเราไม่สบายอะอาจจะป่วยเป็นไข้นอนสมสี่ห้าหกเจ็ดวันไม่ได้สระผมแบบหัวมันเยิ้มอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้หรือไม่แบบ กลับมาดึกจริงๆไม่ได้สระผมกลัวกลิ่นกลัวแบบหัวลีบเป็นกีบๆพวกนี้เพื่อนจับได้ก็เอออันนี้นะเลิศช่วยได้มากจริงๆนะคะหาซื้อพี่ว่ามีแบบทุกห้างอ่ะมีหมดเลยแล้วก็มาที่มาร์คผมค่ะ มาร์คผมเนี่ย เป็นปัจจัยที่ซ่อมแซมเส้นผมเราซึ่งอะไรบ้างที่เราทำลายเส้นผมเราทุกวันนี้หนึ่งทำสีอันนี้บอกเลยผู้หญิงทุกคนทำสีเกือบหมดจะมีส่วนน้อยมากจริงๆที่ชอบทำผมธรรมชาติของตัวเองนะคะเพราะว่าบางทีการทำสีเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนลุคแล้วแบบทำให้หน้าเราแบบดูสว่างขึ้นอ่ะอันที่สองคืออะไรคือการดัดการยืดการ อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำแบบคนผมหยิกก็อยากยืดให้มันตรง คนผมตรงก็อยากไปดัดให้มันหยิกอะไรเงี้ย พอดัดมันก็ทำลายเคราตินในเส้นผมก็ทำให้ผมเสียถูกไหมคะ อ่า หลังจากนั้นมีอะไรบ้าง ก็คือเรื่องของการม้วนลอนเบบี้ลิสของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งพอเราม้วนลอนเบบี้ลิสเนี่ยหนีบเอาม้วนเอาเนี่ยผมก็เสียเหมือนกันเพราะว่าโดนความร้อน เขาก็จะมีเป็นมาร์กอะค่ะสำหรับสี่สูตรเลยตอนนี้นะคะที่ออกมานี่สี่สูตรสูตรแรกนะคะก็ จะเป็นสำหรับผมแห้งเสียไร้น้ำหนักคือไม่ว่าจะทำอะไรมาโชกโชนหรือไม่ทำผมแห้งเสียก็ก็ใช้ตัวนี้ได้ลักษณะมาร์กจะหอมมากเลยนะ นี่แล้วก็เป็นสีเนื้อแบบนี้สีแบบนี้นะคะหอมมากเลยไซส์สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะกระปุกหนึ่งนะคะราคาพี่ไม่แน่ใจตัวที่สองเนี่ยค่ะสำหรับผมที่ ไดหนีบแล้วก็ม้วนลอนคือเรียกมาว่าทำแต่ละสูตรมาให้เหมาะสมกับทุกสภาพผิวเลยว่าใครแบบทุกสภาพผมเลยว่าใครมีปัญหาเรื่องผมอะไรแบบอันนี้ถ้าเกิดใครม้วนบ่อยอะไรบ่อยก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะใครม้วนผมบ่อยหนีบผมบ่อยนั่นเองค่ะมาที่ตัวสีเขียวนะคะตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นสำหรับผมที่มีผ่านการยืดการดัดนะคะจะมีส่วนผสมของเคราตินแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยเก็บกอบความชุ่มชื่นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เคราตินเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนในเส้นผมของเรานั่นเองค่ะและตัวนี้สำหรับผู้หญิงที่ชอบทำสีนะคะน้องๆคนไหนชอบทำสีก็ไม่ต้องพลาดสูตรนี้นะคะ โอเคค่ะวันนี้เราเปิดถุง Lolane ให้ดูกันว่า Lolane ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกอะไรมาบ้างนะคะแต่วันนี้เนี่ยไม่มามือเปล่าแน่นอนพี่แจกให้ห้ารางวัลนะคะเอาตามใจพี่ที่พี่ชอบแล้วกันตัวแรกพี่อยากแจกให้เป็น dry shampoo นะคะสำหรับ dry shampoo ตัวนี้ พี่แจกให้เป็นหนึ่ง สองรางวัลนะคะอ่าสำหรับคนที่ไม่ชอบสระผม แล้วพี่ให้เป็นเซรั่ม hyaluronic acid ค่ะ เพราะพี่รู้สึกว่าอากาศเริ่มจะหนาวเริ่มเย็นแล้วก็เรา ผมเราเริ่มจะต้องมีการกักเก็บความชุ่มชื้นนะเพราะเนื่องว่าช่วงนี้อากาศแห้งมากเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะก็แจกให้ตัวนี้สองรางวัลนะคะตัวที่สามค่ะก็จะแจกให้เป็นตัวมาร์กนี่นะคะหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะไปบำรุงเส้นผมแบบว่าหมักผมชอบการหมักชอบการสปาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องพลาดนะคะกติกาเหมือนเดิมค่ะไลค์คลิปนี้ repost คลิปนี้ให้พี่นะคะแล้วก็บอกเหตุผลให้หน่อยว่าอยากได้ นะคะเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้อยากได้ตัวไหนก็ได้เขียนบอกเลยอยากได้ตัวไหนพร้อมส่งชื่อที่อยู่ไว้นะคะสำหรับใครที่ไปคอมเมนต์ไว้ใต้ ไอ จี จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษด้วยนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ